สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้กลับมาในเกม The Office Quest นะฮะ เกมนี้เป็นเกมแนวผจญภัยนะแล้วก็แก้ปริศนานะครับ เกมนี้เราใช้แค่มือเดียวเล่นนะ เป็นเกมแนว point and click นะครับเนื้อเรื่องคร่าวๆเหมือนว่าเราจะรับบทเป็นพี่แว่นคนหนึ่งนะครับ ที่ทำงานประจำในออฟฟิศนะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นมานะครับทำให้พี่เขาต้องโดดงานนะ แล้วภารกิจของเราก็คือต้องช่วยพี่เขาโดดงานให้สำเร็จนั่นเองนะฮะ โอเคมันว่าไปเราเล่นดีกว่านะครับ และเหมือนว่าเกมนี้จะมีทั้งหมด 4 บทนะครับ4 chapter นะ เริ่มที่ chapter แรกแล้วกัน มันก็เป็นแค่อีกวันหนึ่งอันแสนจะธรรมดา ณ ออฟฟิศแห่งหนึ่ง ไม่มีอะไรพิเศษ เฮ้ย นี่ไง นั่งจิ้มคีย์บอร์ดอยู่นะครับ อ้าว เฮ้ย นี่ไง มาแล้ว เป็นเกมโทนสีแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลนะ แล้วมีดอกไม้อะไรอะ tutorial เหรอ นี่ไง ดอกไม้สีแดงนะครับ มันจะเป็นดอกไม้ที่มีสีสันอันเดียวในฉากปะอ้าว แล้วไปแล้วนะครับ ต้องตามไปปะเอ้า ตามไปไม่ได้นะครับ มีอีเจข้างๆ โต๊ะข้างๆ บอกให้เราทำงานนะครับ มีหนุ่มหล่อใส่กางเกงในอยู่ตรงนู้นน่ะ อ้าว <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอเค โดดงานสำเร็จนะครับ หรือเปล่าวะ เหมือนตอนต้องหนีออกจากออฟฟิศนะครับ ตามดอกไม้แดงไปใช่ไหม แล้วดอกไม้แดง อุ้ย เข้าไปในตู้น้ำเฉย เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ นี่มันตู้น้ำหรือตู้ปลาวะเนี่ย มีปลาด้วยเฉยเลย มันกินน้ำในนี้ได้เหรอ ลองเปิด นั่นไงออกมาแล้ว อ้าว เอ้า กลับมาเข้าไปแล้วนะครับ งั้นเอาแก้วมา เอาแก้วมาทำอะไรได้ เอ้า เอามาใช้ไม่ได้เหรอ เอ้ย หรือว่ามัน อ๋อ มันใช้ออโต้ มันกดใช้เองนะครับ แล้วอะไรอ่ะ เอาไปอีกแล้ว ต้องตามดอกไม้แดงไปนะครับ แล้วมีบอสเฝ้าอ่ะ กับใครสักคนหนึ่งที่กางเกงหลุดตูด <laughs> นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว กดได้เหรอ โดด เตะ โดดไหวด้วยเหรอเพื่อน ไม่น่าเชื่อว่าพี่แว่นพุงพลุยนี่จะโดดไหวนะครับ สุดยอด โดดสูงมาก เก่งจัด อีกสักรอบหนึ่ง ก็ยังโดดได้อยู่นะ แต่ว่ามันโดดทำไมอ่ะ ต้องโดดเตะไปเรื่อยๆเหรอ โอเค ผมว่าไม่ใช่ละ ผมว่านี้ไม่น่าจะผ่าน ต้องไปที่อื่นแล้วครับ เหมือนจะไปได้อีกนะ ข้างหน้า นี่ไง มาแล้วนะฮะ เจออะไรอะดอกไม้แดงอยู่ตรงนู้นนะ แล้วก็มีบอสเฝ้าประตูกับพี่กางเกงหลุดตูด แล้วนี่อะไรอะเหมือนจะเป็นเครื่องสักอย่างหนึ่งที่เสียอยู่นะ เครื่องถ่ายเอกสารนะครับ เราลองเดินไปได้ไหม นั่นไง ไม่ได้นะฮะ เจอบอสเฝ้า บอสเขาควายด้วย แล้วนี่คือ อะไรอะสัญญาณ อะไรอะสัญญาณไฟไหม้เหรอแต่เรากดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ เหมือนจะไม่ได้ใช่ไหม ต้องหาของมาแก้ปริศนานะครับ และนี่คือเอ้ยเดี๋ยวกดได้เอ้า เราได้อะไรอะไม้กวาดมานะครับแล้วพี่เดี๋ยวนะพี่เขาเก็บเข้ากางเกงไปได้ไงวะงงมากกระเป๋าสี่มิติอีกแล้วคนนี้ แล้วก็มี อันนี้กดได้นะเป็นลังค้อนเอ้า กดไม่เห็นได้เลย นึกว่าหยิบค้อนมาทำอะไร ไม่ได้เหรอ แล้วไม้กวาดเมื่อกี้เราเอาไปทำอะไรได้ปะ เอามากดอันนี้ไม่ได้นะครับ เหมือนต้องหาวิธีผ่านห้องบอสไปให้ได้ น่าต้องไปกดสัญญาณเตือนภัยอ่ะใช่ไหม เดี๋ยวนะ คิดก่อนนะครับ เริ่มมึนเริ่มมาก็มึนแล้ว ค้อนเก็บไม่ได้นะเอ้ยเดี๋ยวนะหรือว่า ผมได้ไอ้ไม้กวาดมาใช่ไหม เราเอามาเขี่ยได้ไหมเขี่ยลูกโป่ง เอา เดี๋ยวไม่ได้จะกลับสิจะเขี่ยลูกโป่ง กลับเฉย ไม่เป็นไรเอาใหม่นี่ เฮ้ยมันเขี่ยได้นี่ไง เขี่ยตุ๊กตานะครับ แล้วก็มีอะไรอ่ะ มีอุ้ยอาชีพเมนเด้งมีค้อนนะครับเป็นค้อนของเล่นน่ะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ค้อนปุ๊กปิ๊กนะครับ ค้อนปุ๊กปิ๊กเหรอ เฮ้ยหรือว่า นี่ไง เอาไปแลกกับค้อนนี้ได้ปะ ได้ไหมมันกดได้ครับกดไปเดี๋ยวก็ได้ ได้ปะวะ เอ้ยได้นี่ไง เอามาสลับนะครับ <laughs> มันได้อ้าวเดี๋ยวนะ พี่หนู แล้วพี่หนูเขาไม่รู้เฉยเลยว่าแบบเปลี่ยนค้อนนะครับเอากาวตูดด้วยโอ้ย <laughs> เอาละเอาค้อนมานี่ไง เอาค้อนมาต่อกันนี้นะครับแล้วก็กดปุ่ม เฮ้ย เดี๋ยวหลบก่อน โอเค นี่ไง มาเขาออกมาแล้วนะครับโดนน้ำสาด เอามาปิดสัญญาณเตือนอะไรนะสัญญาณเตือนไฟไหม้นะครับ จังหวะนี้เราก็หนีได้ เอาละ ไปแล้ว ผ่านบอสมาแล้วนะฮะเจ้านายไม่เห็นโดดงานสบาย แล้วก็มีอะไรอะลงลิฟต์ไปแล้ว ลงบันไดได้ปะ มีบันไดหรือนะครับเป็นบันไดหนีไฟใช่ไหม ลงบันได แล้วก็ ไม่ไหวเหรอเหนื่อยใช่ไหม โอเคคือแว่นเราลงบันไดไม่ไหวนะครับเหนื่อยก็ลงลิฟต์แล้วกัน นี่20ชั้น ชั้น15เข้าลิฟต์ไป ได้เวลาลงลิฟต์ แล้วก็อ้าว ลิฟต์เสียเฉย อะไรนี่อุปสรรคเยอะจังในการโดดงานครั้งนี้ แล้วคืออะไรอันเนี้ย ต้องซ่อมลิฟต์นะครับ puzzle ว่ะ ลิฟต์อันนี้เหมือนจะมีคำใบ้เป็นอะไรอะ แม่กุญแจฝนพระจันทร์เด็กผู้หญิงแล้วก็ไก่นะครับ แล้วก็มีสาย เป็นรูปดาวเหรอ เฮ้ยเอ้านี่ไงมันเปลี่ยนได้ เปลี่ยนสัญลักษณ์ได้นะครับ อ๋อ นี่ไงผมว่าใช่มันคือการจับคู่ปะแม่กุญแจกับลูกกุญแจนะครับฝนกับเมฆใช่ไหม มีแค่เมฆใช่ปะ แล้วก็พระจันทร์กับ ดวงดาวใช่ไหม ดวงดาวอันนี้แล้วก็ เด็กผู้หญิงกับ เด็กผู้ชายใช่ปะแวบๆนี่ไง แล้วไก่กับ ไข่นะครับนี่ เอานิ่ง เอ๊ะทำไมอ่ะ มันเอา เสียอยู่นะครับ เอาใหม่ดิ อ๋อเดี๋ยวผมลืม มันต้องโยงเส้นด้วยนะครับนี่ไง เส้นมันแบบไม่ได้ตรงนะครับมันต้องสุ่มเส้นใช่ปะ อันนี้แม่กุญแจนะครับต้องคู่กับลูกกุญแจใช่ปะ แล้วก็เป็นสายสีขาวใช่ไหม มาคู่กับก้อนเมฆอันนี้ แล้วก็พระจันทร์สายสีอะไรอะเป็นดำดำอ่อนดำเทาใช่ไหม คู่กับดวงดาวนะครับ แล้วก็เด็กผู้หญิงเป็นเส้นนี้ คู่กับเด็กผู้ชายถูกแล้ว แล้วก็สายสีดำเป็นไข่คู่กับไก่ เรียบร้อย ผ่านนะฮะซ่อมลิฟต์เสร็จเรียบร้อย ลงได้สักที มาแล้ว วิ save ด้วย ลงมาแล้วนะฮะเมื่อกี้ดอกไม้แดงมันเข้าไปในห้องทางซ้ายนะ แล้วก็มีอะไรอะแมงวันเหรอเอา เก็บไม่ถึงนะครับ มีอะไรอะโคมไฟกับเครื่องชงกาแฟ โคมไฟกดได้นะ เอาหลอดไฟมาซะอย่างนั้น โอเคได้หลอดไฟมาอันหนึ่งนะ แล้วก็มีอะไรอะ puzzle เหรอ เหมือนจะให้ เรียงภาพนะครับ โอ้ my god นี่ไง เราต้องเรียงภาพให้มันถูกนะครับ เหมือนว่าอันนี้จะอยู่ข้างบนปะ เอาละ เริ่มปวดหัว เริ่มปวดหมองแล้วเดี๋ยว มันเรียงไงวะเนี่ย ผมว่าผมเริ่มมึน หรือว่าเราควรจะรีใหม่วะเดี๋ยว มันรีได้ใช่ไหม เฮ้ยเอาละ reset ได้นะครับ มาลองใหม่ อันนี้มีพุงอยู่ข้างบนใช่ปะเราต้องเอาไอเนี่ยไอหมวกเนี้ยไปขึ้นข้างบนนะครับ แล้วมันอันนี้เหรอ ลองดูนะครับเรียกว่าใช้เซนส์ล้วนๆความรู้สึกนำพา มันต้องได้ดิ สักทางหนึ่งอะ ได้ไหม ยังไม่ได้ อันนี้ ได้ป่าวะ เฮ้ยเดี๋ยว ได้นี่ไงเอาลงมานะครับแล้วก็อันนี้ ได้เรียบร้อยนะฮะกลายเป็นภาพคล้ายๆโมนาลิซาเลย แล้วกดได้ด้วย อะไรอ่ะมีตู้เซฟอยู่หลังภาพนะครับ นั่นไงต้องหารหัสมาเปิดใช่ไหม แล้วก็มีอะไรอ่ะ เป็นรูปหมูแครอท กระต่ายแล้วก็ไก่เหรอไก่หรือนกสักอย่างหนึ่งนะครับ คืออะไรวะ รหัสกับ คำใบ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะหรือว่า จำนวนวะ จำนวนเหรอ แต่ว่ามันเรียงยังไงอะ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ เรามาดูนี้ก่อนนะครับเป็นเครื่องชงกาแฟ สักอย่างหนึ่ง ชงชาปะ มีชาพริกกับ อะไรอะเป็นขวดพริกแล้วเราได้พริกมา มีอีกปะมันใช้พริก2อันนะครับเพื่อทำชาไฟสักอย่างหนึ่ง ไม่ได้เหรอ ทำชาเผ็ดไม่ได้นะครับ แล้วก็มีชาหัวใจต้องใช้อมยิ้มกับใบไม้สักอย่างหนึ่ง เอากดไม่ได้แล้วนะครับ แย่จัง นี่ต้องทำไงต่อนะ อันนี้มันก็มีคำใบ้นะครับ มันมีอะไรอ่ะ หมู4ใช่ปะ กระต่าย1ไก่6แครอท5เหรอ น่าจะเกี่ยวกับ password อันนี้นะครับ มันมี4หลักนะ ไม่รู้ว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับโหถ้ามีเลขซ้ำด้วยนี่คือ โอกาสสุ่มได้นี่ เอาเป็นว่าผม ไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยมานะครับ ไปหาคำใบ้ก่อน ห้องนี้เอ้าห้องนี้เข้าได้ เหมือนจะเป็นห้องประชุมนะครับ มีใครประชุมอยู่อ่ะมีป้าสับปะรดนะครับหัวหน้ากำลังประชุมอยู่ใช่ไหม และนี้เป็นคู่มืออะไรอ่ะ คู่มือพัดลมเหรอ เป็นวิธีใช้พัดลมนะครับกับวิธีประกอบพัดลม ประมาณนั้น อะไรอ่ะพัดลมเบอร์1เบอร์2เบอร์3แล้วก็มีคำใบ้ เบอร์1จะเป่าเบาหน่อยเบอร์2ไกลขึ้นเบอร์3ไกลสุด เฮ้ยผมว่านี้สำคัญแน่นอนนะครับเดี๋ยวได้ใช้แน่นอน จำไว้ก่อน เอาล่ะ ลองเปิดดูดิ พัดลม แต่เราเอื้อมไม่ถึงนะครับซะอย่างนั้น แล้ว อะไรอ่ะ เฮ้ยเอามุดได้ เอ๊ะเดี๋ยว เรากดได้ปะ กดไม่ได้นะ เฮ้ยมีหนอนเดี๋ยวหนอนอะไรอ่ะกดได้ด้วย เราจับหนอนได้เหรอเอ้ย เอ้า จับหนอนได้เฉยนะครับ ได้หนอนมา แล้วหนอนไปทำอะไรวะ เอาหนอนใส่กาแฟได้ปะใส่แก้วอีเจเนี่ยครับ เจ๊สับปะรด ได้ไหม เอ้า เฮ้ยได้ เอ้า หนอนเดี๋ยวขึ้นอมยิ้มเฉยเลย แล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ เราได้อมยิ้มมาใช่ไหมอมยิ้มหล่นนะครับ เราเก็บได้ปะ เฮ้ย เก็บได้นี่ไง เหมือนว่าอมยิ้มนี่จะเป็นอะไรนะเอาไว้ผสมชาได้นะครับ แล้วก็ ทำอะไรต่ออีกนะ คนนี้อะแครอท ไม่ได้นะ คนนี้ก็มีแก้วนะครับเก็บได้ปะ เอ้าเก็บไม่ได้ เอ้ยเดี๋ยวนะ สี่คนนี้กับพัดลม ที่เราดึงไม่ถึง แล้วก็มีชาให้ชงใช่ไหม หรือว่าเราต้องหาวิธีชงชาไปแบบสลับแก้ว และนี้ก็มี password เอ้ยเดี๋ยว นะ นี่ไงมันเรียงอยู่นะครับมันมีกระต่ายใช่ปะกระต่าย แครอทหมู แล้วก็ไก่นกกระจอกเทศสักอย่างหนึ่ง มันน่าจะเป็นลำดับปะ ลำดับรหัสนะครับนี่ไง เฮ้ยจริงๆผมว่าใช่ใช่แล้วล่ะ เอาล่ะเราได้คำใบ้มาแล้วนะครับ เรามีกระต่ายใช่ปะอ้าวเดี๋ยวกระต่ายคือ1แครอทคือ5หมู4นก6ได้แล้วนะฮะ เราได้อะไรมาเป็นพริกนะครับ พริกอันที่2แล้วกดไม่ได้แล้วแสดงว่า หมดแล้วนะครับ แล้วเรามาผสมชาได้ใช่ปะ นี่ เอาพริกใส่เข้าไป นี่ไง แล้วก็ชงนะครับ ได้แล้ว เป็นชาอะไรอะ ชารถไฟชาเผ็ดนะครับ ชาพริกแบบ2เม็ดเผ็ดมาก แล้วก็มีชาหัวใจยังไม่ได้นะ อมยิ้มนะครับแต่ไม่มีใบไม้ งั้นเอาชานี้แล้วกันชาเผ็ดไปก่อนนะครับ มันน่าจะไปสลับได้ปะ ในห้องประชุมเมื่อกี้ครับ ผมว่าได้ว่ะนี่ไง เอามาแทนกาไหนดี แก้วนี้แล้วกัน ลองแก้วพี่หมูก่อนนะครับพี่หมูเขากินให้กับเบอร์เกอร์ นี่เลย สลับแก้วชารสเผ็ด เด็ดพ่นไฟ นี่เลย โอ้แล้วพ่นไฟได้จริงด้วยเว้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้า หัวไหม้ แล้วมีอะไรอะหัวนกกระจอกเทศหล่นลงมานะครับ ซะอย่างนั้น เก็บได้ปะ เฮ้ยเก็บได้ นั่นมาแล้วนะเป็นอะไรอ่ะเป็นหัวนกกระจอกเทศ แล้วเอามาใช้เอ้ย นี่ไง เอามาใช้เปิดพัดลมได้นะครับ เพราะเมื่อกี้เรายื่นไม่ถึงใช่ปะ และนี้มันมีคู่มือพัดลม โอเคไว้ก่อนแล้วกัน แล้วเปิดพัดลมทำไมอ่ะ เบอร์3แรงสุดนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังไงดีนะ เริ่มมึน มีอะไรอีกปะอันนี้กุญแจไม่ได้กุญแจดิปากกานะครับ ปากกามันกดได้แต่ยังกดไม่ได้อะตอนเนี้ย อันนี้ก็เปิดพัดลมไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ยังไงดี แก้วนี้ล่ะ แก้วนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต้องหาวิธีสลับแก้วอีกเหรอ โอเค งั้นลองไปห้องอื่นก่อนแล้วกันนะ ต้องหา ทำชาหัวใจปะเอ้ยเดี๋ยวเอาอะไรอ่ะเอ้า กดมั่วได้เฉย จับแมงวันเหรอ เฮ้ย อ๋อนี่ไงต้องกะจังหวะนี่รัวๆเลยแล้วกัน รัวเข้าไป จังหวะไม่ต้องเน้นรัวนะครับ เราได้มาแล้วนะแมงวัน1ตัว เอามาทำอะไรนี่ แมงวัน แมงวันเหรอ ผมว่าผมลองกดมั่วแล้วกันนะ แล้วก็กดมั่วกับเดินงงมาสักพักแล้วนะครับ ยังไงดีวะ แล้วอะเอ้ย เอ้ากดมั่วได้เฉยนี่ไง เหมือนว่าจะซ่อมไฟได้ เรามีหลอดไฟนะครับที่ได้มาจากโคมไฟเอาไฟช็อตด้วย โอเค เปิดไฟแล้วนะครับ ไฟติด แล้วเอาแมงวันมาปล่อย อ๋อแมงวันมันตอมแสงไฟ นี่ไง เราก็เปิดพัดลมนะครับ อันนี้ลองเบอร์1ดูก่อน เบอร์1แมงวันไปตอมหัวเจนกที่ นกกระจอกเทศนะแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เบอร์2อะ เบอร์2มา ตอมปากกา พี่แครอท เฮ้ยเอา ปากกาหล่น เอ้ยนี่ไง เราเก็บได้นะปากกา เอามาทำอะไรนี่ ไม่รู้นะครับเก็บมาก่อนแล้วกัน แล้วคราวนี้ลองเปิดพัดลมเบอร์3ดูนะครับ เบอร์3นี่แรงสุดแล้ว แมงวันมา ตอมเจ๊สับรถนะครับ แล้วเจ๊จับแมงวันเหรอหุ้ย เดี๋ยวนะเจ๊ อย่างโหด ควักปืนมายิงแมงวันเฉยเลย แล้วได้อะไรมาใบไม้เหรอเป็นใบแครอทนะครับ นี่ไงเก็บได้ เอ้ยเดี๋ยวนะ นี่เราก็ชงชาแล้วดิ เป็นชาแบบรูปหัวใจนะครับ ใช่ไหมนี่ไง มันใช้อมยิ้มกับใบไม้นะครับ เราได้มาครบแล้ว นี่ ใส่เข้าไป แล้วก็กดอะไรนะ กดนี่เหรอ เฮ้ยได้ ผสมนะครับใบไม้กับอมยิ้ม จะเป็นชารูปหัวใจ ได้มา1แก้ว เก็บมา เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เอาไปสลับแก้วใช่ปะ ผมว่าน่าจะไปสลับกับ เจ๊อะไรนะเจ๊สับรถปะ เนี่ยคนเนี้ย นี่ สลับแก้วเลย เรียบร้อยนะฮะ เจ๊สับรถซดเข้าไป เกิดเป็นความรักเต็มหัวใจขึ้นมาซะอย่างนั้น เป็นชาอารมณ์ดีนั่นเองนะ เอ้า แล้วมากอดกระต่ายเฉยเลย แล้วยังไงอะ หรือว่าเราจะ ผ่านเจ๊ไปได้ปะ นี่ไง เหมือนต้องไปทางซ้ายนะครับ ไปได้ไหม ไปเอา ไปไม่ได้โดนไล่กลับไปทำงานเฉยเลย ยังไงดี เริ่มมึน แล้วอันนี้ล่ะ ป้ายเอ้ย แก้ยอดขายนะครับยอดขายพุ่ง อารมณ์ดีกันทั้งออฟฟิศ <laughs> โอเค โหทุกคนปาร์ตี้กันหมดเลย เอาละฮะทีนี้เราผ่านได้เลยใช่ปะ นี่ไงผ่านได้นะครับ เรียบร้อย เซฟด้วยขึ้นฉากใหม่มาที่อะไรอะห้องน้ำเหรอ เป็นด่านห้องน้ำนะครับ ห้องนี้เข้าไม่ได้ส้วมเต็ม และนี่คือเดี๋ยวนะทำไมมีไหลขาจังอะ พี่ครับทำไมพี่ไหลขาจัง อะไรอะแล้วเขาแบบต้องการกระดาษทิชชู่เหรอ กระดาษชำระนะครับ เนี่ยจริงด้วย แสดงว่ากำลังวิกฤตเลยแหละต้องการกระดาษทิชชู่นะครับ ช่วยหน่อยแล้วกันนะน่าสงสารนะครับทิชชู่หมด แล้วห้องนี้มีอะไรอะ เป็นชักโครกที่กดไม่ได้ ทิชชู่ก็ไม่มีนะทิชชู่หมดนะครับ แล้วก็มีรูปกงล้อด้วย เฮ้ยนี่ไงห้องนี้ เจอดอกไม้แดงเอา ไปซะแล้ว มุดช่องแอร์ไปแล้วนะครับ เราตามไปได้ปะ เอา งัดไม่ได้นะครับ ต้องหาไขควงมาเปิดใช่ปะ แล้วห้องนี้เฮ้ยอันนี้กดได้ เป็นก๊อกน้ำเหรอ ก๊อกน้ำเปิดน้ำ อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับห้องนี้ ตัน เอ๊ะเดี๋ยวนะหรือว่า ก๊อกน้ำเปิดน้ำใช่ปะ เมื่อกี้มันมีไอ้ห้องน้ำที่มีชักโครกอ่ะเนี่ย นี่ไงกดได้แล้วอุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ อะไรวะ นี่ไง มันคือไขควงปะ เออได้แล้วไขควงจริงด้วย เอามาเปิดช่องแอร์นะครับ น่าจะได้แล้วล่ะนี่ไง ไขน็อต1อัน2อัน เปิดปั๊บเรียบร้อย มีทางใหม่นะครับ ต้องมุดช่องแอร์ เป็นการโดดงานที่ลำบากลำบนมากนะพี่คนนี้นะครับ แล้วเจอดอกไม้แดงแล้วเนี่ยไง แล้วก็เข้าฉากใหม่ เป็นฉากเฮ้ยเดี๋ยว เจอทิชชู่ นั่นไง ต้องไปหาทิชชู่ให้พี่คนนั้นนะพี่เยอะขาพี่มากขาเมื่อกี้ แล้วดอกไม้แดงไปทางซ้ายนะครับน่าจะเป็นทางออก แต่ว่าเราไปหาทิชชู่แล้วกันนะ สงสารพี่เขานะครับ พี่มากขาเมื่อกี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นพี่แมงมุมหรือเปล่า โอเคมันว่าไป ต้องไปหาทิชชู่ โอ้โหแล้วเดี๋ยวช่องแอร์ คดเคี้ยวมากเขาวงกตชัดๆ ทางนี้อ้าว โอเคยังไปได้อยู่นะครับยังไม่หลง หลงหรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะครับ อันนี้มีทางลงกับ ทางซ้ายเหรอ ทางลงนี่น่าเป็นทางเชื่อมกับข้างล่างปะ นี่ไง ทางเดิม งั้นทางซ้ายล่ะนี่ ยังไปได้อยู่นะครับ มีทางซ้ายกับขึ้นบน ทางซ้าย อันนี้เป็นอ้าวตัน เป็นทางตันนะครับไปไม่ได้ โอเคกับทางเก่า ยังมีทางขึ้นอยู่นะนี่ขึ้นได้ ขึ้นบนนี้ เรียบร้อยนะฮะมีโครงกระดูกด้วย ออฟฟิศอะไรวะเนี่ย แล้วก็ทางนี้ยังไปได้อยู่นะครับ ไกลๆเนาะช่องแอร์บริษัทนี้ เป็นออฟฟิศที่ช่องแอร์คดเคี้ยวมาก เอาละข้างล่างนี้ถึงยังวะ ไกลมาก ไม่ลงได้อีกนะครับ ลงเรื่อยๆลงได้อีก ลงไปไหนนี่ แล้วก็มีทางนี้นะครับเอาสไลด์ สไลด์ <laughs> อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ทางซ้ายไปได้นะครับเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วทิชชู่ เรียบร้อยนะฮะทีนี้ก็เอาทิชชู่กลับไปให้พี่มากขาเมื่อกี้นะพี่แมงมุมนะครับ เดี๋ยวนะ มันไม่มีทางอื่นแล้วเหรอที่ต้องกลับไปอ่ะ โอ้โหอย่าบอกนะต้องกลับทางเดิมอ่ะ อย่างไกลนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมวาร์ปแล้วกันนะ กลับมาแล้วนะครับโอ้โหกว่าจะถึง ต้องกลับทางเก่าอ่ะ ไกลมากนี่ไง ออกมาถึงแล้วนะครับ เอาทิชชู่ไปให้พี่มากขาเมื่อกี้ ไป ห้องนี้นะครับ นี่ พี่คนนี้นะครับห้องกลางทิชชู่หมด พี่ครับเราทิชชู่มาให้แล้วนะ นี่เอาไปเลย ออกมาแล้วอุ้ยเดี๋ยว3คนซ้อนกันอยู่ แฝด3เหรอเพื่อน อะไรอ่ะ ต้องแก้ปริศนา4อัน4ข้อเหรอ อะไรอ่ะ ปริศนาภาพเหรอ เหมือนว่าจะต้องหาความสัมพันธ์ของภาพ เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมว่าผมรู้แล้วล่ะ มันคือสลับขาวดำนะครับนี่ไง อันนี้นะครับน่าใช่ข้อ2เลือกไปปั๊บโอเคถูกต้อง แล้วก็มี อันนี้เป็นภาพแบบครึ่งหนึ่งใช่ปะครึ่งบนนะครับ ครึ่งบนใช่ไหมนี่อันนี้ข้อ3ผมว่าใช่กดปั๊บเรียบร้อย แล้วก็มี เป็นสัญลักษณ์ลูกศรเนาะ มีขึ้นขึ้น ขวาซ้ายลงลง แล้วมีตัวเลือกคือมีเฉียงมีขวาขวามีขึ้นขึ้นกับซ้ายขวา เฮ้ยผมว่าใช่ ผมว่าผมรู้แล้วนะครับ มันมีอันนี้ไงเป็นขวาซ้ายใช่ปะขึ้นขึ้นลงลงมีแล้วงั้นก็นี่ซ้ายขวา ถูกต้อง แล้วต่อมาก็เป็นสามเหลี่ยม อะไรอ่ะ สามเหลี่ยม สีเหรอ สีก็ไม่ใช่นี่ เอ้ยเดี๋ยวนะหรือว่า เอ้ยนี่ไงผมว่าผมรู้แล้ว มันมีสามเหลี่ยม1อันสามเหลี่ยม2อัน แล้วก็ สามเหลี่ยม3อันใช่ปะ งั้นต้องหารูปที่มีสี่เหลี่ยมไม่ได้สี่เหลี่ยมดิสามเหลี่ยม4อัน นี่ข้อ2อันนี้ถูกต้อง เรียบร้อยนะฮะได้อะไรมา เป็นพวงมาลัยเหรอ เป็นอะไรเป็นวาล์วสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มี คำใบ้ อะไรอ่ะ ผมว่ารูปนี้น่าจะสำคัญน่ะน่าจะเป็นคำใบ้สำคัญนะครับ แต่กดไม่ได้นะ เหมือนว่าจะมีอะไรอ่ะ ทิศทางนะครับขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายขวาขวาซ้าย ผมว่าผมแคปจอไว้ดีกว่า เผื่อใช้นะครับ เรียบร้อยแคปจอปั๊บ เอาละ ทีนี้ก็ลองไปหาทาง มันมีทางออกใช่ปะที่แบบว่าเจ้าดอกไม้แดงมันพาเราไปอะครับ นี่ ในนี้ในช่องแอร์นะ ทางนี้มี exit นะครับ ที่มีป้ายทางออกอยู่ ทางไหนนะทางนี้แหละ คุ้นๆมันจะมีทางแยกใช่ปะซ้ายขวานะครับ นี่ไง ทางออกทางซ้ายนะครับ ทางที่ดอกไม้แดงไป งั้นผมว่าผมไปทางซ้ายแล้วกันนะเราหาทิชชู่เสร็จแล้วนะครับ ได้เวลาออกจากออฟฟิศ โดดงานนั่นไง ดอกไม้แดงพาเรามานะครับ แต่ว่ามันมีตะแกรง ลูกกรง อ๋อ เราเอานี่ไง ไอ้พวงมาลัยนะครับวาล์วเนี่ยมาเสียบได้ แล้วต้องหมุนวาล์วใช่ปะ นี่ กดได้ไหม แล้วก็มีหมุนเหรอ เอ้ยเดี๋ยวนะ หมุนวาล์ว อ๋อนี่ไง มันหมุนซ้ายขวาได้นะครับมีตามเข็มนาฬิกากับทวนเข็มใช่ปะ เฮ้ยโอเคผมว่าผมรู้แล้วล่ะ มันคือไอจากคำใบ้ที่เราได้มาในห้องน้ำเมื่อกี้ครับ นี่ไง ลองดูนี่ ความจำผมมาทองมากนะผมเลยแคปมาซะเลยนี่นะฮะหมุนทางอะไรนะทางขวาใช่ปะขวา1ซ้าย2นี่2ที แล้วก็ขวา2ที ซ้าย1ที ขวา2ที แล้วก็ซ้ายอีกทีหนึ่ง เรียบร้อย เปิดแล้วนะครับลูกกรง ได้เวลาออกจากออฟฟิศแล้ว ใช่ไหมอ้าว เดี๋ยวนะ ออกมาที่ไหนนี่ เดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าเมื่อกี้ออฟฟิศเราอยู่ในเมืองหรอกเหรอ เอ้า คือถือว่าขึ้นฉากใหม่ใช่ปะ